สวัสดีครับนักลงทุนครับ ผมศักดาศรีแสงนาม ซี อี โอ ของบริษัท CH ครับ
สวัสดีครับ ผม ซี เอฟ โอ นะครับสรกิจรอดทิมนะครับ ของ CH นะครับ
วันนี้เราก็จะมาพบปะนักลงทุนตาม Opportunity Day นะครับสำหรับ Quarter ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมขอเริ่มการ Presentation เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอสไลด์ครับ โอเคครับ สัดส่วนการถือหุ้นก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะฮะหุ้นของบริษัท CH เนี่ยจะมีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Free Float อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือหุ้นโดยบริษัท โฮลดิ้งของครอบครัวและก็ปัจเจกชนของแต่ละคนของสมาชิกครอบครัวนะครับส่วน CH เองก็จะไปถือหุ้นลงทุนอยู่ในอีกสามบริษัทในสองประเทศนะฮะคือชินหวยกัมพูเดียนะครับที่ประเทศกัมพูชาชินหวยโฮลดิ้งสิงคโปร์และก็ชินหวยเทรดดิ้งสิงคโปร์ทั้งสามบริษัทนี้ CH ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสไลด์ต่อไปครับผลิตภัณฑ์หลักๆของ CH ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะประกอบด้วยสามผลิตภัณฑ์หลักๆก็คือผลไม้อบแห้งปลากระป๋องและขนมขบเคี้ยวเพื่อสุขภาพนะโดยที่มีสัดส่วนผลไม้อบแห้งประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับและปลากระป๋องประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ขนมขบเคี้ยวเพื่อสุขภาพประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะโดยที่ส่วนใหญ่ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ส่งออกไปยังต่างประเทศสไลด์ต่อไปครับโอเคอันนั้นก็เป็นการทบทวนนะครับไอ้ข้อมูลเบื้องหลังของ CH อันนี้ในปีที่ผ่านมาสามเดือนแรกของปีเราทำอะไรกันบ้างนะครับก็ต้นปีนี้เราได้ launch product ออกมานะครับตัวหนึ่งเนื่องจากว่าเราเห็นว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยกำลังจะฟื้นตัวกลับมาเราก็เลยนำสินค้าที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวออกมา launch มันคือขนมไทยมันเป็น snack ขนมไทยอบกรอบนะฮะมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างมันประกอบไปด้วยห้าผลิตภัณฑ์รวมกันนะครับก็คือมีกล้วยบวชชีอบกรอบข้าวเหนียวมะม่วงอบกรอบข้าวเหนียวทุเรียนอบกรอบเผือกบดกรอบนะครับและข้าวเหนียวถั่วดำกรอบนะสินค้าตัวนี้เราสร้างขึ้นมาเพื่อขายนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเราเลยสร้างมันขึ้นมาภายใต้บางกอกเทสตี้นะครับเพื่อเป็น ของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวเมื่อมาประเทศไทยซื้อกลับไป ให้กับ ผู้ญาติผู้ร่วมญาติญาติมิตรทั้งหลายที่ที่บ้านจะได้ ให้เป็นของที่ระลึกได้อย่างสบายใจนะฮะนอกจากนี้สินค้าตัวนี้ ยังได้รับรางวัล ไทยซีเล็กจากกระทรวงพาณิชย์ด้วยครับ หน้าต่อไปครับ แล้วก็ในต้นปีที่ผ่านมา เราก็มี กิจกรรมคือ นักลงทุนมาเยี่ยมเยือนวิเคราะห์บริษัทเรานะนอกจากนั้นเราเองก็ยังไปออกงานแสดงสินค้า เช่นในเดือนกุมภาพันธ์เราไปออกงานแสดงสินค้าที่ประเทศ สาสาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมืองดูไบนะฮะแล้วก็ยังไปไปออกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมืองอนาฮามรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ขอข้ามมาที่ quarter สองเลยนิดนึงนะครับก็เมื่อไม่นานมานี้เราเองไปออกงานที่ประเทศอินโดนีเซียในงาน Food and Beverage แล้วก็งานเซียวเซี่ยงไฮ้นะฮะและเพิ่งที่เพิ่งจบไปก็คืองานไทเฟกครับ หน้าต่อไปครับ สัดส่วนรายได้ของเรานะฮะก็จะประมาณ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มาจาก โอ อี เอ็ม นะครับ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ มาจากการขาย bulk pack และประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆมาจากการขายแบรนด์ของตัวเอง ถ้าเราดูว่ารายได้ของเราส่วนประมาณเท่าไรมาจากภายในประเทศประมาณเท่าไรมาจากต่างประเทศเราก็จะพบว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการส่งออกนะฮะแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากภายในประเทศ ส่วนถ้าเราแบ่งตามผลิตภัณฑ์นะครับ ใน quarter หนึ่งเนี่ยอาจจะผิดจาก statistic ที่เมื่อกี้ผมกล่าวไปตอนต้นเล็กน้อยนะครับใน quarter หนึ่งแทนที่ผลไม้อบแห้งมันจะประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้มันเพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ นะครับและปลากระป๋องประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และ ตัว snack เองเนี่ยประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ หน้าต่อไปครับ ในส่วนของ งบการเงินนะครับเดี๋ยวผมขอเชิญ ซี เอฟ โอ ของเราเป็นคนกล่าวต่อครับ
ครับสวัสดีครับ ก่อนการชี้แจงผลการดำเนินงานประจำไตรมาสหนึ่งปีหกหกเนี่ยนะครับให้ท่านนักลงทุนได้ทราบนะครับ ผมอยากจะขอทบทวนนะครับวงรอบของลักษณะธุรกิจของเราก่อนนะครับว่า ผลการดำเนินงานเนี่ยนะครับเป็นรายไตรมาสเนี่ย ของเราเนี่ยจะตามวัตถุดิบหลักของเราก็คือมะม่วงนะครับตามที่เราได้เคยชี้แจงไว้ในหนังสือชี้ชวนเมื่อตอนที่ออกหุ้น ไอ พี โอ นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับโดยผลประกอบการของเราเนี่ย จะมีผลการดำเนินงานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ไตรมาสสองนะครับแล้วก็ตามมาก็คือสาม สี่และหนึ่งนะครับซึ่งก็จะสอดคล้องกับงบการเงินที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ สำหรับ รายได้รวมนะครับไตรมาสหนึ่งเนี่ยปีสอง สองสามเนี่ยนะครับก็ ลดลงเล็กน้อยนะครับถ้าถ้าเทียบกับไตรมาสหนึ่งของปีสองสองนะครับปีนี้ก็คือไตรมาสหนึ่งเราขายได้สามร้อยสี่สิบหกนะครับแล้วก็ปีที่แล้วเราขายได้สามร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยก็เหตุผลบาง บางส่วนเนี่ยก็เนื่องมาจากว่า ประเทศจีนเนี่ยตอนนี้เขาเปิดประเทศเรียบร้อยแล้วนะฮะการที่ หาเรือไปส่งสินค้าต่างประเทศของเราเนี่ยก็ตอนนี้ก็อาจจะ ถูกแย่งไปบ้างนะครับก็เป็นผลทำที่ว่าเราส่งสินค้าไปขายได้ต่างประเทศได้น้อยลงนะครับสำหรับ จี พี นะครับก็ ปีที่แล้วเนี่ย ปีสองสองเนี่ยนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด นะครับแต่ปีนี้อยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์หนึ่ง นะครับก็บางส่วนเนี่ย เราอ่ะได้นำสินค้าที่ช่วงปลายปีของสองสองมาขายในปีสองสามนะครับซึ่งไอ้ช่วงปลายปีสองสองเนี่ยเป็นช่วงที่ฤดูผลไม้เนี่ยเป็นขอบเขาเรียกว่าขอบสองนะครับก็มีต้นทุนที่สูงอยู่นะครับมันก็ส่งผลให้ทำให้ จี พี เราลดลงแล้วก็ประกอบกับก็ ยังมีพวกค่าไฟฟ้านะครับค่าถ่านหินที่เป็นตัวเพิ่มเติมนะครับมาทำให้ต้นทุนเราสูงขึ้นด้วยนะครับมาพอมาขายในไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันก็เลยมาสะท้อนที่งบการเงิน นะครับในไตรมาสหนึ่งนะครับ ถัดไปเนี่ยเราก็มาดูเป็นไอ้รายได้ตามส่วนงานนะครับก็ส่วนงานแรกก็คือผลไม้อบแห้งนะครับผลไม้อบแห้งเนี่ย ไตรมาสหนึ่งปีเนี่ยเราขายได้สามร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับถ้าเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราขายได้สามร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะก็ลดลงเล็กน้อยนะครับสัดส่วน จี พี ก็จะสอดคล้องกันกับงบรวมนะครับก็จาก สิบแปดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีสองสองนะครับปีสองสามเนี่ยเหลืออยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถัดไปเป็นส่วนงานปลากระป๋องนะครับส่วนงานปลากระป๋องเนี่ยปีสองสามเนี่ยเราขายได้อยู่ที่ประมาณยี่สิบสามล้านนะครับก็ลดลงจากปีสองสองที่เราขายได้ห้าสิบเอ็ดล้านนะครับก็เหตุผลก็คือ เราส่งไป ประเทศคู่ค้าสำคัญไม่ได้นะครับก็ทำให้ยอดขายลดลงนะครับส่วน จี พี เนี่ยก็ ปี สองสองเนี่ย สิบสามจุดเจ็ดแปด อ่า เจ็ดสามนะครับปีสองสามอยู่ที่ แปดจุดเก้าสอง นะครับก็ลดลงก็เป็นสัดส่วนเดียวกันนะครับกับ ผลการดำเนินการรวมนะครับแล้วก็สำหรับของสแน็คนะครับสแน็คเนี่ยไตรมาสหนึ่งปี สองสามเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านบาทนะครับก็ลดลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับไตรมาสปีที่แล้วอยู่ที่ สองจุดเก้าหก นะครับแต่ว่า จี พี ของ Snack เนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้ว จากเดิม สามจุดสามแปด เนี่ยกลายเป็น ห้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เราก็หวังว่าไอ้ตัวไอ้ Snack เนี่ยอาจจะเป็นสินค้าดาวรุ่งของบริษัทต่อไปนะครับ สไลด์ถัดไปครับ สำหรับค่าใช้จ่ายในการขายนะครับจะเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยคือปีสองสองเนี่ยไตรมาสแรกอยู่ที่สิบเก้าล้าน ปี สองสามเนี่ยอยู่ที่สิบเอ็ดล้านก็ลดลงนะครับจาก สี่จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสัดส่วนตามยอดขายที่ลดลงนะครับก็เพราะว่าของเราเนี่ยมียอดขายไปต่างประเทศมากนะครับพอค่าเรือค่าอะไรเนี่ยที่มันลดลงก็ทำให้ค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยลดลง เป็นตามไปด้วยนะครับ สำหรับค่า ค่าจ่าย บริหารนะครับ ก็ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่สี่สิบสองล้านบาทนะครับปีนี้อยู่ที่สามสิบหกล้านบาทนะครับก็สัดส่วนก็ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายนะครับ ก็ส่วนที่ลดลงเนี่ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องโควิดนะครับที่ปีนี้เราไม่มีสถานการณ์อะไรพวกนี้เราไม่ต้องไปเสียเวลาแล้วก็ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการ ค่าใช้จ่ายอะไรเกี่ยวกับด้านโควิดนะครับประกอบกับอีกส่วนหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายที่ ในการนำพาเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยอย่าง คิว หนึ่ง ปีนี้ก็ไม่มีแล้ว แต่ว่า คิว หนึ่ง ของปีสองสองเนี่ยก็ยังมีค่าใช้จ่ายตัวนั้นอยู่นะครับก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายใน ปีของสองสามเนี่ยลดลงนะครับ สำหรับกำไรสุทธินะครับก็ อย่างที่เรียนก็คือ life cycle ของเราเนี่ย สอง สาม สี่ หนึ่งใช่ไหมฮะตอนนี้กำไรสุทธิเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับปีนี้ ดูแล้วมันติดลบไปประมาณสักหกล้านนะครับแต่ว่าเราก็คาดหวังว่าไตรมาสที่เหลือนะครับสำหรับสอง สาม สี่เนี่ยก็ จะ ทำผลงานให้มันดีขึ้นได้นะครับทีนี้ ต่อเลยครับ ขอสไลด์ต่อเลยครับ นะครับแล้วก็ส่วนทรัพย์สินนะครับทรัพย์สินเนี่ยก็ยังเป็น เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทรัพย์สินอื่นๆก็ประมาณสี่ สี่ร้อยหกสิบเก้าล้านบาทนะครับแล้วก็สินทรัพย์ ต่างๆที่ดินอาคารโรงงานเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดล้านบาทนะครับแล้วสินค้าคงเหลือเนี่ย หกร้อยสิบเจ็ดล้านบาทนะครับเพื่อรับรองการขายที่เพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับหนี้สินนะครับหนี้สินเนี่ยส่วนที่ยังเป็น พอชั่นใหญ่ๆของเราก็คือยังเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นก็เนื่องจากว่าพอเราเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับก็ทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น เป็นอย่างมากนะครับถ้าเทียบดูจากปีสองหนึ่ง สองสองและสองสามนะครับ ก็คือส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทที่เหลือก็เป็นหนี้สินนะครับก็เป็นหนี้สินระยะยาว หรือว่าหนี้สินเงินกู้ธนาคารอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นสำรองตาม มาตรฐานบัญชีทั่วๆไป นะครับสำหรับ ดี อี ratio เนี่ยก็ ปีสองสามนะครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสาม นะครับปีสองสองก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้า ก็เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งก็ก็ตามผลประกอบการนะครับ ทีนี้เนี่ยจากที่ชี้แจงไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าไอ้งบการเงินที่ให้ท่านนักลงทุนได้รับทราบทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าผลประกอบการของเราเนี่ยนะครับก็ยังเป็นแนวโน้มเหมือนกับปีที่ผ่านมานะครับดังนั้นจึงขอให้นักลงทุนทุกท่านเนี่ยนะครับคลายความกังวลใจนะครับสำหรับผลประกอบการในไตรมาสแรกของปีหกหกนะครับเพราะว่า เรายังเหลืออีกสามไตรมาสนะครับที่ทางผู้บริหารและพนักงานจะร่วมมือร่วมใจกันสร้างสรรค์ผลประกอบการให้เป็นไปตามที่บริษัทได้วางเป้าหมายไว้ครับทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อรักษาผลประโยชน์สูงสุด ของผู้ถือหุ้นนะครับแล้วก็นักลงทุนที่กำลังสนใจลงทุนในหุ้นของบริษัทครับ ครับขอบคุณครับเชิญคุณตะกาต่อครับ แต่ไม่มีเสียง
ข้อแรกก่อนนะครับขาดทุนสองไตรมาสติดต่อกันผู้บริหาร จะแก้ปัญหาอย่างไรครับ เรามาดูก่อนว่าสาเหตุของการขาดทุนอันนี้ผมก็อยากจะอธิบายนะครับก็เหมือนกับที่ผมอธิบาย ให้กับคณะกรรมการบริษัท นะครับ ว่าพอเราเปิดปี ต้นปีนี้ขึ้นเกิดขึ้นมานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เมื่อต้นปีถ้าเราย้อนกลับไปเราจะเห็นว่าเงินบาทเราแข็ง นะฮะเงินบาทเราแข็งเงินบาทเราไปสามสิบกว่าเกือบไม่ใช่สามสิบสี่บาทอย่างเช่นตอนนี้ นะฮะเงินบาทเราแข็งค่าขึ้นมากเลย นะครับเงินเฟ้อต่างๆเราขึ้นวัตถุดิบเราทั้งหลายเราขึ้นหมด นะ พอเราขึ้นหมดเนี่ยต้นทุนเราก็สูงขึ้นถูกไหมครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราเราก็พยายามลดต้นทุนนะครับแต่ลดต้นทุนกับปัจจัย ค่าเงินแล้วก็ เงินเฟ้อเนี่ย มันก็ไม่ได้ทั้งหมด สิ่งที่เราทำก็คือเราต้องไปเจรจา เราไปเจรจากับคู่ค้าเพื่อขอปรับราคา ก็จะเห็นว่ากว่าเราจะเจรจาได้ก็ทำให้การเจรจาเนี่ย ทำให้ ยอดขายไม่เป็นไปตามเป้าเพราะระหว่างที่เราเจรจาเนี่ย ผู้ค้าก็จะไม่กล้าสั่งเยอะเราเองก็ไม่กล้ากล้าขายเยอะเพราะยิ่งขายเยอะเราอาจจะยิ่งขาดทุนเยอะก็ได้ ลูกค้าก็ไม่กล้าไม่มั่นใจว่าไอ้ราคาที่เขาสั่งจากเราไปแล้วเรา สมมติว่าเราตกลงราคากันได้แล้วมันจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ นั่นก็เลยทำให้ไตรมาสหนึ่งเนี่ย ยอดขายไม่เข้าเป้านะครับแล้วก็ออกมาผลประกอบการก็ขาดทุนเล็กน้อยเพราะต่างคนต่าง สงวนท่าทีในการทำธุรกิจ ในเดือนมีนาเราเจรจาสำเร็จไปเกือบทั้งหมดผมบอกว่าเกือบทั้งหมดแล้วกัน ในเดือนเมษายน ซึ่งซึ่งมันยังผลประกอบการยังไม่ได้แถลงมาเป็นทางการนะฮะแต่ทาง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 ผู้บริหารดูแล้ว ตอนนี้ ผลจากการเจรจาการขยับราคาสินค้าเนี่ยมันก็ทำให้ ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาผลประกอบการก็เริ่มเป็นบวกแล้วนะฮะ มันก็เริ่มเริ่มกลับมาครับมันก็เริ่มกระเตื้องขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ผลที่ผมบอกว่าเราจะมีการเล่นโปรโมชั่น กับคู่ค้าเพื่อกระตุ้นยอดขายอะไรพวกนี้ เราก็เริ่มที่จะทำเพราะว่าเราเจรจา สำเร็จเกือบหมดนะครับยังมีอีกเจ้าหนึ่งซึ่งเราต้องต้องเจรจาอยู่ แต่ว่าอันนี้เราเรียกว่าแก้ไขปัญหา ไปได้แล้วเกือบทั้งหมดและผลประกอบการของเรากลับมาเป็นบวกแล้วในเดือนเมษายน นะครับ สอบถามก็ต่อไปนะครับ สอบถามแนวโน้มรายได้ครึ่งปีเป็นอย่างไรบ้าง อ่าอันนี้ผมอยากจะวานคุณสรกิจตอบแล้วกันว่า quarter สองรวมกันเก็งๆว่าน่าจะเป็นอย่างไร ในเมื่อ quarter หนึ่งขาดทุนเล็กน้อยนะฮะ quarter สองซึ่งมันเริ่มทำกำไรมาแล้วล่ะ ในเดือนเมษายน รวมกันแล้วผลประกอบการใน quarter สองน่าจะเป็นอย่างไรแต่ ทั้งสี่ quarter รับประกันว่ากำไรแน่นอนแต่ผมขอให้คุณสรกิจลองเก็งๆ quarter สองให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ก็สำหรับ แนวโน้มครึ่งปีแรกนะครับก็เราคาดหวังว่าก็น่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับก็อาจจะเติบโตอาจจะอาจจะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับกับปีที่แล้วแล้วก็น่าจะสูงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าผลประกอบการก็อย่างที่เรียนนะครับว่ามันก็แนวโน้มดีขึ้นตามหลักเพราะว่า life cycle ของเราเนี่ยก็คือเริ่มที่ไตรมาสสองสูงสุดอยู่แล้วครับผม เชิญคุณศักดาต่อเลยครับ
โอเคครับข้อต่อไปนะครับถามว่าครึ่งปีหลังมีแผนออกผลิตภัณฑ์ใหม่ ไหมคะโอเคเมื่อถึงเมื่อเมื่อให้จังหวะผมขายของนะครับผมก็เริ่มขายของเราเราเรา เราเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกไปแล้วนะฮะคือตัวบางกอกเทสตี้ นะครับทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นขนมไทยอบกรอบ ซองอย่างนี้ ฉีกปุ๊บ เทใส่ปากทานได้เลยขยับ อันนี้คือวิธีทานที่เราแนะนำ แต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันมีวิธีมันมีวิธีทานอีกวิธีหนึ่ง นะฮะ เนื่องจากว่าขนมพวกนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นขนม ที่อยู่ในน้ำกะทิ ถูกไหมครับ ใครถ้าลองเอาขนมของผมเนี่ยนะครับ ไปเทน้ำกะทิใส่ แล้วให้เวลามันคืนตัวสักพักพักหนึ่ง มันจะได้วิธีการทานขนมตัวนี้ ซึ่งอร่อยอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง มันอาจจะไม่เหมือนกับกล้วยบดชีสดๆ ไม่เหมือนกับข้าวเหนียวมะม่วงสดๆนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นขนมไทยบนน้ำกะทิที่อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้คืออันนี้คือสินค้าที่เรา launch ออกไปแล้ว คราวนี้ในครึ่งปีหลังเราจะมีอะไร launch ไหม แล้วก็คงยังจะมีตัวที่จะ launch ภายใต้บางกอกเทสตี้อยู่อีกนะฮะ ก็อันหนึ่งก็คือที่เห็นชัดๆก็คือเรากำลังจะ launch ผลไม้ชุบช็อกโกแลต ถ้าใครไปไปที่ TFEX จะเห็นว่าสินค้าผลไม้ชุบช็อกโกแลตของเราเนี่ยเราเริ่มตั้งขายแล้วนะฮะ เพื่อที่จะให้ผู้ที่สนใจติดต่อซื้อกับเรานะครับ แล้วเราก็พร้อมที่จะส่งภายในครึ่งปีหลังนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวนะ ผมต้องไปเลื่อนจอด้วยตัวเองมองไม่เห็นแล้วเดี๋ยวโทษฟุกฟุกช่วยเลื่อนให้หน่อยอ่าข้อข้อต่อไปนะครับ ทั้งปีบริษัทคงเป้าหมายรายได้เดิมไหมคะโอเค อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจ จากการที่เราทำมาครึ่งปีเนี่ย ผมก็รู้สึกถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่ามันค่อนข้างที่จะยากสำหรับปีนี้ แต่เราจะปรับเป้าหมายไปเท่าไหร่ ขอเดี๋ยวผมกลับมาจากโควิดก่อน เพราะว่าช่วง TFEX ลูกค้ามันเยอะ ผมก็ไปต้อนรับลูกค้าที่บูธก็เลยติดโควิด ตอนนี้ก็เลยต้องนั่งกันคนละจอกับคุณสรกิจเนี่ยนะฮะ ก็เพื่อไม่ต้องไม่ต้องการให้เสียผมผมติดโควิดไปด้วย ผมก็ต้องนั่งอีกห้องหนึ่ง ที่จะคุยกัน ไม่ผมกลับจากโควิดมาทำงานเป็นปกติก่อน แล้วเดี๋ยวเราคงมาปรับเป้าหมายกันใหม่ว่า ปีนี้เราจะคิดว่าเราจะเติบโตเท่าไหร่และกำไรมันควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ข้อหกนะครับปกติบริษัทจะรับออเดอร์ตามวัตถุดิบในแต่ละปี หรือว่ารับออเดอร์ก่อนแล้วถึงซื้อวัตถุดิบเข้ามา อ่า อย่างนี้แล้วกัน ในแต่ละปีเนี่ยทางโรงงานกับทางฝั่งจัดซื้อเขาจะประเมินว่าเขาจะผลิตได้เท่าไหร่ แล้วก็ทางฝ่ายขาย เองก็จะไปคุยกับ ผู้ค้าของเราลูกค้าของเราว่า ตัวลูกค้าเองอยากได้เท่าไหร่ แล้วเราก็มาฝ่ายจูนครับเราไม่มีข้างใดข้างหนึ่ง ที่ทำจนสำเร็จก่อน แล้วก็ อีกข้างหนึ่งต้องทำตามปริมาณของอีกข้างหนึ่ง เราจะไฟจูนกันไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคข้อต่อไปนะครับ แนวโน้มผลการดำเนินงานครึ่งหลังเป็นอย่างไรบ้างครับตอบไปแล้วนะครับว่ายังไงเราคิดว่าเราคงจะกำไรแน่นอนแต่ว่า จะเป็นเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวผมขอกลับจากโควิดแล้วมาคุยกับทางคุณสรกิจ ข้อต่อไป ข้อแปดนี้ช่วยอธิบายกระบวนการจัดหาวัตถุดิบว่าบริษัททำอย่างไรบ้างอันนี้ผมว่า ต้องรอให้ทางฝ่ายจัดซื้อ เขามาตอบดีกว่า ถ้าอยากทราบจริงๆผมว่าเชิญมาที่บริษัทมาคุยกันเลยก็ได้ นะครับ บริษัทวางแผนดำเนินการธุรกิจในช่วงที่เหลือของปีไว้อย่างไรบ้าง ก็ที่ผมบอกไปแล้วว่าตอนนี้เราก็ยังมีนะฮะ การที่เรามีแผนของปีนี้ยังมีอยู่อย่างเช่นการทำโปรโมชั่นกับคู่ค้าซึ่งมันจะเริ่มโปรโมชั่นในเร็วๆนี้มันจะมากระตุกยอดขาย ในปลาย quarter สองต่อ quarter สามของปีนี้ให้กับบริษัท บางส่วนแล้วเราก็จะมี สินค้าใหม่ที่จะ launch ออกมาพวกผลไม้ชุบช็อกโกแลตนะครับก็ยังจะมี อื่นๆอีกตามมานะครับ ข้อสิบ ผลตอบรับจากการที่ บริษัทไปร่วมงานแฟร์ทั้งในและต่างประเทศเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะเรียกว่า ใช้ได้ นะครับ ก็อย่างเช่นการไปตอบไปแสดงงานแสดงสินค้าที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ในเดือนมีนาคม นะ ก็มีลูกค้าติดตามเรากลับมา มาคุยต่อที่งาน THAIFEX นี้หลายรายเหมือนกันมันคือคุยต่อกันเรื่อยๆยังปิดยังปิดดีลกันไม่ได้ แต่ว่าก็บินตามกลับมาเพราะเราเราบอกว่าเราจะมีงาน THAIFEX เขาก็เลยบินจากสหรัฐอเมริกาเข้ามา คุยกับเราต่อที่ THAIFEX อีกนะครับแล้วก็เพื่อจะดูโรงงานเราด้วยเพื่อดูศักยภาพเราด้วยแสดงว่าลูกค้าก็ยังให้ความสนใจกับเราอยู่ ก็แสดงว่าเขาอยากจะได้สินค้าเราจริงๆเพื่อนำไปขาย นะครับ แล้วก็งานแฟร์ที่อินโดนีเซีย ในการที่เราไปออกเนี่ยทำให้เรารู้ว่าการ เข้าตลาดอินโดนีเซียเนี่ยมันมีปัจจัยอะไร บ้างที่เราจะต้องทำ แล้วเราก็ได้คู่ค้า นะครับถึงแม้เป็นถึงแม้ว่าเป็นงานที่ไม่ใหญ่แต่เป็นเป็นจุดเริ่มต้น ว่าเราจะเข้าอินโดนีเซียต้องทำอย่างไรแล้วเราก็ได้คู่ค้า ซึ่งเขาบินตามกลับมา มาคุยกับเราต่อที่ THAIFEX แล้วก็หวังว่าหลังจากงาน THAIFEX แล้วเซลล์ของเราก็ยังคงตามต่อ เพื่อที่จะเปลี่ยน ให้เขาเป็นคู่ค้าของเราจริงๆนะครับ โอเคครับ อันสุดท้ายบริษัทมีลูกค้ารายใหญ่ประมาณกี่ราย เอา เอายังไงดีอ่ะ ข้ออันคำข้อคำถามนี้นะครับผมว่าเรามีอยู่หลายรายแล้วกัน นะแล้วก็มีอยู่หลายราย
ใช่
รายใดรายหนึ่งไม่ตายครับ นะ โอเคครับ เชิญคำถามครับ
หมดหมดแล้ว
หมดแล้ว
ครับน่าจะหมดแล้วครับ
โอเคโอเคถ้าหมดแล้วผมขอ ปิดนะครับก็ผมอาจจะพูดสั้นๆว่า ปีนี้นะครับเป็นปีที่ ทำธุรกิจยากกว่าปีที่แล้วอีก แต่แรกก็นึกว่าเออมันน่าจะง่ายเนาะเพราะว่าเออ การท่องเที่ยวน่าจะกลับมา แต่ไม่เป็นเช่นนั้น ประเทศคู่ค้าของเราเนี่ย เจอภาวะเศรษฐกิจทำให้เขาซื้อสินค้าของเราน้อยลง และแม้แต่ การท่องเที่ยวที่ว่าจะกลับมานักท่องเที่ยวที่กลับมาก็ไม่ได้จับจ่ายใช้สอยอย่างที่เราคาดคิด นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับผมยังจะขอให้นักลงทุนไว้ใจใน CH นะครับ ว่าเราจะสามารถทำรายได้ ให้กับผู้ถือหุ้นได้ นะครับ เพราะเนื่องจากอะไร เนื่องจาก CH เนี่ย เรามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญของบริษัทนะครับ กลยุทธ์ของเราไม่ใช่การขายให้ถูกที่สุด กลยุทธ์ของเราไม่ใช่การขายให้มากที่สุดนะครับกลยุทธ์ของเราคือการขายของใหม่เสมอ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีมุกใหม่ๆออกมาอยู่เสมอนะครับเพื่อสร้างรายได้ให้กับผู้ถือหุ้น ท่านผมจึง ฝากไว้ว่า ฝากว่าผู้ถือหุ้นโปรดวางใจใน CH นะครับว่าเราจะสามารถทำรายได้ให้กับผู้ถือหุ้นได้ครับ วันนี้ผมก็ขอ ปิดการทำเขาเรียกอะไรนะ อ่า
Opportunity Day
อ่าเนี่ยนะครับ
อ๋อ
Opportunity Day แต่เพียงเท่านี้นะครับ คุณสรกิจจะมีอะไรเสริมไหมฮะ
อ๋อไม่มีแล้วครับคุณสตาฟพูดหมดแล้วครับ
โอเคงั้นวันนี้ผมขอตัวเท่านี้ครับขอกลับไปนอนพักเพื่อรักษาตัวจากโควิดต่อนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ